ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท
คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมีพระชนมายุครบ ห้าสิบ พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และทรงพระราชทานพระราชานุญาต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการแก่เกษตรกร ในการแก้ไขปัญหาการผลิตด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็วต่าง โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้บริการจำนวน ยี่สิบสี่ หน่วยงาน เกษตรกรเป้าหมายอนุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ครั้งที่สอง และเยี่ยมชมการให้บริการของหน่วยงานต่างๆ เป็นลำดับถัดไป ขอกราบเรียนเชิญ
ท่านเกษตรจังหวัดชัยนาท ท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชัยนาท ท่านหัวหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลท่าฉนวน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้ผม ยินดีครับ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ครับ ท่านเกษตรจังหวัดได้กรุณาเรียนแล้วนะครับว่าโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ห้านะครับ ก็เป็นกิจกรรมรูปแบบหนึ่งที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยมุ่งที่จะแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่ โดยการ
เดี๋ยวเรานับไปพร้อมๆกันแล้วกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถัดไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการถ่ายรูปนะคะโดยหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอนะคะ ค่ะก็จะเป็นปลาพันธุ์
มกุฎราชกุมารครั้งที่สองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ อุ่มโพ
ค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าฉนวนแล้วก็ทีมงานทุกท่านพระสุขเนาะอสมนะครับ ทางท่านสถานีตำรวจภูธรอำเภอพระรวย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางหัวหน้าส่วนราชการนะคะหน่วยงานที่มาให้
ผู้ช่วยกันมาโดยตลอด
ถูกต้องค่ะเป็นพันธมิตรที่ดีนะคะ
นะครับก็ เป็นพันธมิตรที่ดี ก็ถ้ามีใครจะให้ประชาสัมพันธ์ ในส่วนของ
นะคะว่าวันนี้เรามามีให้บริการทั้งหมด ยี่สิบสี่ หน่วยงานด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นใน
ครับ แล้วผมก็รีบปลูก แล้วผลผลิตสูงเกษตรกรไปปลูกก็ได้เกวียนกว่า เขาแข่ง โนลมจะเจอบ่อยมากครับเรื่อง จะมีระบาดเรื่องประจำ ใช้ตัวเครื่องดูดแมลงแต่ก็มีไม่ไม่ครบทุกที่ครับบางเจ้าจะแจกใช้
หรือว่ามันดูดกับเล่น
ดูดตรงเล่นไฟครับดูดตามแปลงไฟล่อ
เอาเอายางรถยนต์เผาไม่ได้หรอ
เผา อาจจะไล่ได้ครับแต่ก็จะไปแปลงอื่น
เยอะกระโดด
ล้างเลยกิน
มันดูดน้ำเลี้ยง
มันกินมันกินครับกินเลยกินที่ใบ
ที่ใบ
ครับกินกินคลอโรฟิล บางคนบางคนไม่รู้จักครับเพราะว่าหลังมันมีหนามอยู่ครับ
ครับ ไอ้ไอ้ลง เอ หนึ่งเนี่ยเก่าหน่อยถ้าเป็น เอ สองเนี่ยใช้ robot แล้ว เอ สามเนี่ยใช้ robot แล้วก็ในรู้หมดใช้คอมพิวเตอร์ทั้งหมด ควบคุมตั้งแต่ ทั้งหมดนะครับผลิต ห้าพันห้าร้อย ตันครับเท่ากับพิษณุโลก นครสวรรค์สุโขทัย เขาจะเพิ่มให้ทุกปีนะครับที่ตั้งเป้าไว้ปี หก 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 เจ็ดเนี่ย
ได้ได้คือหนึ่งก็คือลดต้นทุนในเรื่องการเพาะปลูก เพราะมันงอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
พอดีมันต้นโตตอนนี้แจกกระท่อมไปก่อนแล้ว แจกไว้เดี๋ยวเรา
ใส่ในแปลงก็ได้เลย แล้วก็มีปุ๋ยเลยเหรอ ต้นนิดเดียวนะ เดี๋ยวเราแนะนำที่ลืมไปแล้ว อ๋อ
คุณยายรับก่อนครับ
มะเขือ
ไม่ทันทันไหมไม่ทันกล้องบัง
จะมีเวลาปลูกเหรอผัก
เดี๋ยวขอขั้นไปใหม่
ก็ปลูกแล้วมะเขือ
เกษตรกรนะคะมารับบริการณจุดต่างๆ
ใช่ครับ ก็วันนี้ก็หน่วยงานนะครับก็ เรายินดีนะครับที่จะช่วยเหลือนะฮะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนาะ
ค่ะ ค่ะเป็นการแก้ปัญหานะคะด้านการเกษตรในพื้นที่ที่ห่างไกลเขาก็เลยให้
ให้การบริการ ใช่ แต่ลำบาก
ใช่ลำบาก
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก
ถูกต้องค่ะก็ก็เลยเป็นโครงการก็ ในส่วนของ ในส่วนของ ประวัติความเป็นมานะคะนะคะในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พระราชทานพระราชานุญาตนะคะอัญเชิญพระนามาภิไธยย่อไว้ในเครื่องหมาย